สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะแนะนำสินค้าประมาณ สอง ตัว สาม ตัวในคลิปเดียวกันเลยนะครับ คลิปนี้ครับก็จะแนะนำการ ใช้จอตั้งแนวตั้งนะครับ เพื่อใช้ทำงานในการเขียนโค้ดนะครับ หรือว่า จะใช้ในการถ่าย Facebook นะครับ นี่ถ่ายยาวๆเลยทำหน้าจอยาวๆเลยนะครับ หรือว่าทำโซเชียลมีเดียนะครับ อ่านคอมเมนต์นะครับ อันนี้ จอนะครับของ Dell นะครับ แนะนำเป็นของ Dell นะครับ เพราะว่าจอแนวตั้งของ Dell เนี่ยผมว่า ค่อนข้างดีนะครับ ผมใช้ประมาณ สาม ตัวแล้วนะครับ ไว้ใช้ทำงานนะครับ โอเค ตัวที่สอง สินค้าตัวที่สองนะครับ ที่แนะนำครับก็คือตัว ยูเบาเป็น Power Station สามร้อย วัตต์นะครับ เห็นไหมครับว่า เราเอาปลั๊กจอนะต่อกับสาย ต่อกับเนี่ยสายปลั๊กจอเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับสายปลั๊กจอเนี่ยต่อกับ เครื่อง Power Station ไว้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ผมเปิดเครื่อง Power Station แล้วครับ เห็นไหมไฟกระพริบกระพริบแล้ว นะเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวมาเปิดจอดีกว่านะครับ โอเค จอตัวนี้ก็ น่าจะติดอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ อ่า ขยายหน้าจอไปที่จอนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวผมขยายหน้าจอไปที่จอนะครับ ก็ไปที่โน้ตบุ๊กนะครับ ก็กดขยายหน้าจอ นะครับ ไปที่ จอเดียวอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ผมขยายหน้าจอไปที่จอเดียวแล้ว เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็สามารถอ่านโค้ดได้แนวยาวอ่าแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมอะเวลาบางครั้งเนี่ยผมไปทำงานข้างนอกนะครับกับลูกค้าถูกไหมครับ ผมก็จะพกจอเดียวไปด้วย โน้ตบุ๊กเนี่ยผมก็หันหน้า มาเข้าที่ผม ส่วนจอเดียวเนี่ยผมก็หันหน้าออกไปให้ให้ลูกค้าดู นะครับ ให้ดูจอใหญ่ขึ้น present งานได้ลื่นขึ้นนะครับ รู้สึกว่าเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ โดยการพก power station ตัวนี้ไปด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ไปด้วย นะครับ จริงๆแล้วก็ มันอาจจะเป็นการใช้งบประมาณพอสมควรครับ จอเดียวอย่างเงี้ยประมาณจอเดียวเนี่ยซื้อมือสองมาประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับ ก็สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ส่วน power station เนี่ยก็ซื้อประมาณ ห้าหกพัน บาทนะครับ ก็สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปเหมือนกันนะครับ แต่รวมๆกันแล้วเนี่ย มันทำให้การ present งานเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ ทำให้เราได้เงิน ดีขึ้นด้วยนะครับ นะครับ เราก็ต้องลงทุนนะครับ ให้คุ้มนะครับ ให้คุ้มกับประโยชน์ ที่เราจะใช้แล้วก็จะได้เงินกลับคืนมาได้เร็วนะครับ จริงๆแล้วสองตัวนี้ซื้อมาเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนะครับ คุ้มค่าแล้วครับ เวลา present งานข้างนอกนะครับ แลดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น แลดูมีเป็นความพร้อมมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มาดูสายที่ต่อกับจอนะครับ เตะขากล้อง สายที่ต่อจอเนี่ยก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น ดี วี ไอ นะครับ นี่เป็น ดี วี ไอ นะครับ ต่อกับจอแค่นั้นเองเลยครับ บางทีผมก็เอาไว้ดู YouTube กับ Facebook นะครับ จอนี้เอาไว้ทำงาน จอนี้ไว้ดู YouTube กับ Facebook นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าสนใจทั้งจอเดลทั้งสาย ทั้ง Power Station นะครับ ก็สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ